สวัสดีค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ยายสิพาพี่น้องมาเบิ่งการแบ่งเวลาดูแลยางของยายเนาะค่ะ มีพี่น้องหลายคนบอกว่ายาก บ่มีเวลาดูแลยางเนาะค่ะ แต่ว่ายายก็กรีดยางคู่มื้อคือกันล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่ายายกรีดแบบ AB เนาะค่ะ แบ่งกรีดน้อยๆ เนาะค่ะพี่น้อง บ่กรีดหลาย แต่ว่าหลังจากที่กรีดยางลงมายายก็สิไปดูแลยางแปลงที่บ่ได้กรีดเนาะค่ะ ในแต่ละมื้อยายก็สิกรอกเอาน้ำหมัก ใส่ซาเล้งไปค่ะพี่น้อง ไปจอดไว้ตรงใดที่มันใกล้ๆ หม่องที่เฮาสิฉีดนั่นล่ะค่ะ คือว่าถังที่ยายเทอยู่นี่เป็นถัง 10 ลิตรเนาะค่ะ ยายก็แบ่งเป็นถังสองใบเนาะค่ะ ถังสองหน่วย 20 ลิตรนี่ยายพ่นสามเทื่อเนาะค่ะ สามถังพ่นเนาะค่ะ เพื่อว่าบ่ให้หนักเกินไปเนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ ก็พ่นไป คือว่ายายบ่ซีเรียสว่าเฮาสิได้น้อยได้หลายเนาะค่ะ ก็พ่นไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ ต้นใดที่มันอ่อนแอเฮาก็พ่นสูงแบบนี้ล่ะค่ะ ต้นนี้เป็นยางก้อนบวมเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ดีขึ้นแล้วเนาะค่ะ ก็เปลือกแตกตรงกลางที่เพิ่นเป็นลักษณะของก้อนบวมที่มันสิขาดหัวท้ายนั่นล่ะค่ะ แต่ว่ามันยังบ่ขาดเนาะค่ะพี่น้อง เฮารักษาทันก็เลยอยู่แบบนี้ล่ะค่ะ และอีกอย่างหนึ่งน้ำยางก็ออกเป็นปกติเนาะค่ะ บ่ได้หายไปไส แล้วก็ฉีดต้นใกล้เคียงเนาะค่ะ แต่ว่าการดูแลยางนี่ ยายว่ามันบ่จำเป็นต้องเป็นฤดูใดเนาะค่ะ คือดูแลไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ เพราะว่าตราบใดที่เฮากรีดยางเฮามีโอกาสที่สิอ่อนแอเบิดเนาะค่ะ จากที่ยายสังเกตมา ถ้าเฮาหยุดกรีดนี่ ยางเฮาก็ยังมีภูมิ สร้างภูมิ มันก็สิคือกันกับคนเฮานี่ล่ะเนาะค่ะ เวลาได้นอน ร่างกายก็สิซ่อมแซมเนาะค่ะ เวลาลุกขึ้นมามันก็ต้องใช้ร่างกาย ก็สิเป็นประมาณเดียวกันเนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ แต่ละมื้อยายก็สิฉีดพ่นได้มื้อละสองแถวสามแถวก็แล้วแต่เนาะค่ะ คือว่าเมื่อยหม่องใดก็เซาเนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้ซีเรียสว่าเฮาต้องเฮ็ดจนว่ามันแล้วเนาะค่ะ ก็คือว่าบ่อิหยังมากมาย หลังจากที่ฉีดพ่นแล้วยายก็มาหยอดน้ำกรด แล้วก็ค่อยจั่งกลับบ้านเนาะค่ะ การดูแลยางมันก็เฮ็ดได้แบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง บ่ได้ถึงขั้นว่าเฮาต้องไปบุกบั่นฉีดเอาจนแล้วเบิดสวนเนาะค่ะ ก็คือส่ำยายเฮ็ดนี่ล่ะค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆ ที่รับชม